นะคะ แม้ว่าจะได้รับการยกเว้นจากข้อกำหนดอันเคร่งครัดหลายอย่าง แต่ว่าการละเมิดกฎบ่อยครั้งของบรรดาทหารบันเทิง หรือเหล่านักร้องนักแสดงชาวเกาหลีใต้ที่ถูกเกณฑ์เข้ามารับใช้ชาติ ก็ทำให้เกิดเสียงเรียกร้องนะคะ ให้กองทัพค่ะยกเลิกการให้อภิสิทธิ์กับผู้คนเหล่านี้ค่ะ
아니, 안녕하세요. 아니세요?
การยื้อแย่งไมโครโฟนระหว่างนักข่าวรายการ On Site 21 และสองชายหนุ่มที่พยายามซ่อนเร้นใบหน้า เกิดขึ้นที่หน้าสถานอาบอบนวดแห่งหนึ่งในยามราตรี
이 렇게 1시 간 동 안 두 사람에 게 직 접 충분히 설명 하 고 해명할 것을
ซึ่งมีการเปิดเผยในภายหลังว่าทั้งสองคือเซเว่นและซังชูสองศิลปินดังของวงการเคป๊อปซึ่งเพิ่งจะเข้ารับการเกณฑ์ทหารไปเมื่อปีก่อน ซึ่งการถูกนักข่าวจับได้ว่าแอบหนีจากกองทัพมาท่องราตรีในชุดไปรเวท
30 분 정도 뒤 두 사 람이 마 이크를 빼앗기로 했습 니다.
ดื่มสุราและเข้าไปยังสถานที่ซึ่งมีการบริการทางเพศก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเกาหลีใต้ต่ออภิสิทธิ์ที่เหล่าคนดังในกรมทหาร หรือเหล่าทหารบันเทิง ที่สร้างเรื่องอื้อฉาวอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา
새 벽 5 시 두 사람 은 택시 를 타고 숙소로 돌아갔습니다.
ทหารบันเทิงเป็นหน่วยพิเศษที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพเกาหลีใต้ตั้งขึ้นเมื่อปี 2000 เพื่อมุ่งหวังให้พลทหารซึ่งเป็นนักร้องนักแสดงมาสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆทหารที่ประจำตามฐานทัพต่างๆทั่วเกาหลีใต้ แม้จะได้รับอิสระอย่างเต็มที่ระหว่างการแสดง แต่หลังจากลงจากเวทีพวกเขาจะต้องปฏิบัติตามกฎของกองทัพ ทั้งห้ามออกจากค่ายระหว่างเวลา 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้า ห้ามแต่งกายในชุดไพรเวท หรือแม้แต่พกพาโทรศัพท์มือถือในค่าย
열정적인 모습을
사제 밀리터리 룩 가방 들고 다니 고
แต่ในตอนที่ 2 ของรายการ On Site 21 ได้มีการ
비니 쓰고 다니는 거 뭐
국방홍보원 내부 사정에 밝은 제보자로 부터 공간입니다.
เปิดเผยโดยอดีตลูกจ้างในกองทัพ ว่าได้มีการสงวนโรงยิมให้ทหารหน่วยนี้ไว้หย่อนใจโดยเฉพาะ ซึ่งประกอบไปด้วยโทรทัศน์ขนาดใหญ่ เครื่องเล่นเกมและคอมพิวเตอร์สำหรับท่องอินเทอร์เน็ต
자기 들
ซึ่งทหารคนดังสามารถแต่งกายในชุดไพรเวทและพกพาโทรศัพท์มือถือได้อย่างเสรี
여러 병 사들이 모여 병장이 반 바지 주머 니에 휴 대전화를 감 추고
ซึ่งลูกจ้างสาวของกองทัพซึ่งทำหน้าที่เป็นแดนเซอร์เผยว่า
위문열차 공 연
ถูกเหล่าทหารบันเทิงชวนไปงานเลี้ยงที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกค่ายจนถึงตี
20 대 후 반 공 연이 없는 날에도 술자리를
2บ่อยครั้งที่เธอถูกลวนลามแต่ไม่อาจแจ้งต่อต้นสังกัดได้ เพราะเกรงว่าจะถูกไล่ออก การเปิดเผยความจริงครั้งนี้สร้างความไม่พอใจในเกาหลีใต้อย่างมาก เมื่อโพลล่าสุดเผยว่าชาวเกาหลีใต้79%จากผู้ตอบแบบสอบถาม 2,118 คน คิดว่าหน่วยพิเศษสำหรับทหารบันเทิงไม่สมควรมีอยู่อีกต่อไป ซึ่งคดีอื้อฉาวของเซเว่นทำให้กลุ่มแฟนคลับแสดงความผิดหวัง และหลายรายประกาศยุติการสนับสนุนที่มีมาอย่างยาวนาน ซึ่งหากมีการตัดสินเหมือนทหารทั่วไป ความผิดในการออกจากค่ายทหารโดยไม่ได้รับอนุญาตจะทำให้ทั้งสองจำคุก 1 ปี ถูกลดชั้นยศ และถูกปรับเป็นเงิน 80,000 บาท ซึ่งโฆษกของกองทัพเกาหลีใต้กล่าวว่า เดิมทีกองทัพเห็นประโยชน์ของการตั้งหน่วยทหารบันเทิง แต่เหตุการณ์อื้อฉาวครั้งนี้ทำให้กองทัพจะพิจารณาว่าจะมีการยุบหน่วยนี้หรือไม่